สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับที่ท่านได้ทรงพระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้ประชาชนชาวไทยอยู่อย่างพอดีพอเพียงและมีเหตุผลครับซึ่งรายการของเราครับจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับกับเกษตรกรตัวอย่างและบุคคลต้นแบบซึ่งช่วงแรกของรายการจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้ในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
ค่ะจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงแพะนะคะคือ ประมาณปี 2542 ค่ะกรมปศุสัตว์ให้แพะมา 12 ตัวค่ะแล้วก็เหมือนกับว่ามาเป็นอาชีพให้กับเกษตรกรเป็นอาชีพเสริมเนี่ยค่ะแล้วก็ประมาณตอนปี 2546อะค่ะก็ได้เป็นยุวเกษตรกรด้านการเลี้ยงแพะ ดังนั้นนะคะดาก็เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการปลูกฝังแล้วก็เหมือนการชอบด้วยค่ะแล้วอันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัวโดยตั้งเป้าว่าเราก็เรียนทางด้านสัตวศาสตร์เพื่อที่ว่าจะกลับมาพัฒนาในส่วนของฟาร์มเลยเนี่ยค่ะคือจุดเริ่มต้นของการเป็นเกษตรกรด้านการเลี้ยงแพะค่ะ แพะเนี่ยมีทั้งหมดนะคะ2ประเภทก็คือแพะเนื้อแพะนมอย่างแพะนมนะคะเราก็จะมีหลายพันธุ์อีกแต่ที่บ้านดาค่ะจะมีทุกสายพันธุ์ก็คือหลักๆแล้วนะคะประมาณ 80% จะเป็นซาแนนค่ะแล้วก็เป็นท็อกเกนเบิร์กแอมไพร์นะคะแล้วก็อีกตัวนึงก็คือตอนนี้ที่เราเอามาใหม่จะเป็นชามี่นะคะอีกตัวหนึ่งแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ในส่วนของ พ่อพันธุ์เนี่ยเราก็จะนำเข้ามานะคะก็คือเหมือนกับเรารอคิวสั่งจาก ประเทศ เพื่อนบ้านประเทศเนี่ยค่ะแล้วก็ผ่านการรับรองของกรมแล้วก็เอาเข้ามาเป็นพ่อพันธุ์ที่เราเนี่ยค่ะหลักๆจะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของขั้นตอนการเลี้ยงแพะนะคะ เราอิงธรรมชาติให้เขามากที่สุดคือ หลักๆแล้วอะค่ะเราเลี้ยงแบบปล่อยก็คือเช้าเนี่ยค่ะเขาก็จะลงมาช่วงประมาณ 10 โมงเช้าเขาก็จะเริ่มมาเหมือนกับปล่อยแปลงหญ้าเขาก็จะหากินด้วยตัวของเขาเองแต่เราก็จะมีการให้อาหารนะคะเป็นอาหาร2ช่วงโดยที่บ้านเราเนี่ยไม่มีการให้อาหารข้นจะเป็นลักษณะอาหารหยาบจะเป็นหลักและใช้โปรตีนจากพืชมาเช่นโปรตีนจากกากถั่วเหลืองหรือว่าโปรตีนจากในส่วนของน้ำเต้าหู้ในพื้นที่เพราะเราก็จะมีต้นทุนอาหารที่ค่อนข้างต่ำที่จะแทบจะไม่เสียต้นทุนทางด้านอาหารก็จะมีค่าแรงค่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของเราจะมีการเขาเรียกว่าเอาวัสดุเหลือใช้อย่างเช่นในแปลงของเพื่อนที่เขาทำแปลงในส่วนของ แปลงปลูกข้าวโพดแอ้บ้างข้าวโพดที่เป็นข้าวโพดหวานเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการเขาเรียกว่าคัดทิ้งอะไรที่เขาไม่ใช้เราก็เอามาเป็นอาหารสัตว์ได้ผ่านกระบวนการหมักบ้างการตากแห้งบ้างอะไรเงี้ยค่ะเป็นอาหารเสริมให้เขานอกจากจะเป็นแปลงหญ้าอย่างแปลงหญ้าเนี่ยเราจะเป็นลักษณะของแปลงหญ้าเนเปีย ค่ะก็คือจะเป็นคือค่อนข้างปลูกง่ายทนน้ำหน่อยทนแล้งได้อะไรเงี้ยค่ะที่ปลูกตามพื้นที่ลุ่มในแถบของบ้านดาณปัจจุบันเนี่ยนะคะเพราะว่าในพื้นที่บางบัวทองจะค่อนข้างน้ำเยอะ ใช่ก็อันเนี้ยคือเขาก็จะแบบเหมือนกับปลูกง่ายกินง่ายเลี้ยงง่ายสับก็ได้หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ให้กินสดก็ได้ค่ะในส่วนของรีดเนี่ย เมื่อสักครู่แล้วคือรีด1เวลาคือช่วงเช้าอะค่ะหลักๆเลยอะค่ะก็คือแม่ที่หลังจากให้คลอดลูกแล้วเราจะเริ่มรีดเขาประมาณลูกเขาได้ประมาณ14วันถึง1เดือนสำหรับเคสตัวผู้เราจะรีดเร็วหน่อยก็คือให้ลูกเขากิน14วันแล้วพอเวลาเขา1เดือนปุ๊บเนี่ยเราก็จะรีดแล้วก็กักค่ะคือการกักเฉพาะกลางคืนกลางวันเนี่ยเราให้เขากินเต็มที่กลางคืนก็กักตั้งแต่ประมาณ6โมงเย็นถึง6โมงเช้าเนี่ยค่ะแล้วตอน6โมงเช้าเนี่ยประมาณ7โมงอ่ะเราก็จะเริ่มมีการเช็ดเต้านมทำความสะอาดพื้นที่รีดทำความสะอาดในส่วนของตัวแพะเต้านมแพะโดยน้ำร้อนเนี่ยค่ะอุ่นๆแล้วก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ในส่วนของขั้นตอนการรีดค่ะเราจะมีกระบวนการกรองทุกขั้นตอนเพื่อป้องกันพวกสิ่งสกปรกหรือว่าขนเขินลงไปเพราะว่าพวกนี้คือส่วนหนึ่งที่ทำให้มีกลิ่นด้วยอะค่ะแล้วก็เราเลี้ยงแบบเขาเรียกว่าอะไรเรารีดแบบว่า ในการ รีดที่แบบว่ายังเป็นแมนนวลอยู่ยังไม่ได้เป็นลักษณะของเป็นเครื่องพาสเจอร์เป็นเครื่องของเครื่องรีดอะค่ะจะเป็นลักษณะนี้อยู่ค่ะสำหรับนมแบบพาสเจอไรส์นะคะก็แบบถ้าเป็นแบบว่าชาวบ้านเลยก็คือการต้มโดยให้มีอุณหภูมิอยู่ที่80องศาค่ะ เมื่อแบบว่าเราจะสังเกตยังไงที่มันได้80องศาแล้วถ้าคนไม่มีเทอร์โมมิเตอร์หรือเครื่องวัดอุณหภูมิสังเกตจากไอที่ขึ้นมาจากบนนมที่นมมันจะเกิดฝ้าแล้วมันจะมีไอขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องต้มให้เดือดนะคะคือในส่วนของพาสเจอไรส์ทำไมเราถึงเลือกพาสเจอไรส์เพราะในส่วนของพาสเจอไรส์เนี่ยมันจะรักษาคุณค่าทางอาหารให้เหลือปริมาณมากที่สุดในทุกกระบวนการแต่อายุการเก็บรักษาอาจจะสั้นหน่อยแต่ก็คือพวกนี้เขาเรียกว่า เราเน้นทางคุณค่าทางอาหารให้กับผู้บริโภคเป็นหลักเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในส่วนของนมแพะจะส่งเป็นตลาดคนเป็นหลักค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนวัตกรรมพลังงานทดแทนครับโดยการนำพลังงานน้ำมาใช้ในการสีข้าวครับที่ชุมชนบ้านแม่ละอุบครับอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ
หนึ่งในความทุ่มเทของเครือข่ายลุ่มน้ำแม่ละอุบ และเป็นความภาคภูมิใจของชุมชน นั่นก็คือ โรงสีข้าวพลังน้ำ ป่าและน้ำที่พวกเขาดูแล แปรเปลี่ยนเป็นพลังงานมาใช้ในโรงสีข้าว ที่ทางเครือข่ายร่วมกันสร้างขึ้นมา
น้ำที่มาจากท่อน้ำประปาภูเขา ส่งมาทางลำธารที่อยู่เหนือหมู่บ้านหลายร้อยเมตร สู่โรงสีข้าว ความทุ่มเทแรงใจแรงกายสร้างแหล่งน้ำ สร้างทางผ่านน้ำ ตลอดจนสร้างโรงสีข้าว ทำให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ได้จริง กระบวนการนี้ทำให้ชาวบ้านสำนึกและตระหนักถึงความสำคัญของแหล่งป่าและแหล่งน้ำ
โรงสีข้าวเนี่ย ในการแนวคิดก็คือว่าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศเพราะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้โรงสีข้าวพลังน้ำขับเคลื่อนได้เนี่ยต้องดูแลจัดการพื้นที่ป่าให้ดีนะครับป่าตรงน้ำให้ดีแล้วก็จัดการน้ำให้ดีเพราะนั้นเนี่ยการที่โรงสีข้าวได้ทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของน้ำในเรื่องของป่าในเรื่องของความสามัคคีของตัวชุมชนเองนะครับ แล้วผล ประโยชน์ตรงที่เราเห็นก็คือว่า โรงสีข้าวพลังน้ำเนี่ยสามารถที่จะสีข้าวนะครับสีข้าวโดยที่ไม่ได้ใช้น้ำมันไม่ได้ใช้ของไฟฟ้าสายส่งเนี่ยก็สามารถสีข้าวได้ ในการ เอาข้าวไปสีแล้ว ก็จัดการกันในชุมชนเนาะแล้วก็ส่วนที่2ผมคิดว่าตัวโรงสีเป็น ประโยชน์ก็คือเป็นเกณฑ์ชี้วัดที่สำคัญมากว่าถ้าตราบใด โรงสีทำงานได้ก็นั่นหมายถึงความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับก็คิดว่านี่เป็นประโยชน์ทางอ้อมแล้วก็อันหนึ่งก็คือว่า ตัวโรงสีเนี่ย เป็นพลังงานที่สะอาดพลังงานที่สะอาดถึงแม้ว่ามันจะมีกลไกที่ซับซ้อนแต่ว่าตัวสำคัญก็อยู่ที่การจัดการพื้นที่ป่าตรงนี้ครับ
นับว่าเครือข่ายชุมชนลุ่มน้ำแม่ละอุ ประสบความสำเร็จในการร่วมมือกันสร้างงานและจิตสำนึกของชุมชนเป็นอย่างยิ่ง นอกจากจะได้แหล่งน้ำสำคัญที่ส่งต่อให้ชาวบ้านและชุมชนโดยรอบแล้ว ยังเป็นต้นน้ำสำคัญที่ส่งต่อมาให้ชาวบ้านพื้นราบต่อไป
นี่ย่อมทำให้เห็นว่า หากทุกคนร่วมด้วยช่วยกันทั้งแรงกายและแรงใจ ย่อมสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชุมชนได้ เช่นเดียวกับเครือข่ายลุ่มน้ำแม่ละอุ
คุณผู้ชมครับในช่วงเกษตรกรออนไลน์วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณสมคิดพานทองครับเกษตรกรหัวก้าวหน้าที่มีการปลูกกระเพราในระบบการเกษตรปลอดภัยครับหรือเรียกว่าการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือ GAP ครับซึ่งการปลูกพืชในระบบ GAP จะช่วยเพิ่มช่องทางการตลาดอย่างไรเราไปติดตามชมได้เลยครับ
ผมทำเกษตรค่อนข้างจะ พื้นที่เยอะก็จะมีทั้งโหระพากะเพรา คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งจีนโอ้ย หลายหลายอย่างอยู่ครับบวบ แล้วก็ถั่วฝักยาวแตงกวาโอ้โหเยอะมากครับผมจะทำแบบผสมผสานครับ ลดอัตราการเสี่ยงนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราไปปลูกเชิงเดี่ยวสมมุติว่าเราปลูกอย่างสมมุติเราปลูกตัวเดียวเนี่ยถ้าเกิดราคาไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดแต่ถ้าเกิดเราปลูก ผสมผสานหลายๆอย่างรวมกันเนี่ยมันก็ลดการเสี่ยงที่ว่าตัวนี้ถูกแต่ตัวนี้อาจจะแพงลักษณะอย่างนั้นนะครับ กะเพราเนี่ยผมจะส่งต้องบอกว่าออเดอร์แต่ละวันผมเยอะมากนะกะเพรา ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าแล้วที่นี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกะเพราป่าด้วยจะไม่ใช่กะเพราเกษตร แต่มีกะเพราเกษตรเพียงแต่ว่าเรามีออเดอร์น้อยผมส่งต่างประเทศมันก็เลยออเดอร์ไม่ค่อยเยอะครับ แต่ถ้าเป็นกะเพราป่าเนี่ยเราจะขายกับบริษัท กะเพราป่าซึ่งเป็นกะเพราใบเล็กกับกะเพราเกษตรซึ่งเป็นใบใหญ่เกษตรก็คือตามท้องตลาดทั่วๆไปจะมีขาย ลักษณะการแตกต่างกันก็คือ1ใบแน่นอนครับใบเล็กกับใบใหญ่ เกษตรจะใบใหญ่ส่วนกะเพราป่าจะใบเล็กแล้วกลิ่นนี่คือของป่าเนี่ยจะฉุนและรสชาติเขาจะเผ็ด จะเผ็ดกว่ากะเพราเกษตรฮะแต่กะเพราเกษตรนี่ก็คือเหมือนทั่วๆไปฮะคือไม่มีกลิ่นอ่ะพูดกันง่ายๆรสชาติก็เหมือนใส่ให้สวยงามเฉยๆแต่ถ้าจะกินจริงๆอ่ะ แนะนำให้เป็นกะเพราป่าครับรสชาติเขาจะเผ็ดร้อนจะได้รสชาติของกะเพราครับ คือเราจะใช้ระบบที่ว่าหมุนเวียนนะครับเพราะว่าพื้นที่เราจะเยอะ สมมุติว่าเรารู้ว่าแปลงเนี้ยเราปลูกไปวันนี้ แล้วเราจะตัดคือผมจะกำหนดเลยว่าผมจะให้อยู่กี่เดือน คือสมมุติว่าแปลงเนี้ยผมจะเอาแค่5 เดือนนะ พอเข้าเดือนที่2ที่3เนี่ย เราก็จะต้องปลูกแปลงใหม่ขยับต่อไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าก็มันเหมือนกับว่าการบริหารของเราต้องรู้ว่าเรา กำหนดเลยว่าแปลงหนึ่งเราจะเอากี่เดือนต้องกำหนดมาเลยนะครับว่าแล้วเราจะบริหารได้โดยที่ว่าผักเราจะไม่ขาดนะครับ พอเรารื้อกะเพราทิ้งแล้วเราก็จะต้อง ไม่ให้ซ้ำตัวเดิมอะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราซ้ำตัวเก่าเนี่ยคือ1โรคแมลงเกิดแน่นอนแล้วก็ มันจะผลผลิตจะ drop ลงฮะคือจะน้อยลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาผักตัวอื่นมาหมุนเพื่อว่าจากแปลงกะเพราก็อาจจะเป็นแต่ตัวผมเองก็คือจะมีพวกคะน้ากวางตุ้ง สลับไปเรื่อยๆ มันก็จะหมุนกันไปอย่างเงี้ยคือเราก็จะขยับกะเพราไปลงอีกต่อไปอีกแปลงเรื่อยๆครับแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เพื่อไม่ให้การ ต้องบอกว่าคือรักษาปริมาณของผลผลิตนะฮะเพื่อว่าถ้าเกิดเราปลูกตัวแปลงเดิมเนี่ยผลผลิตจะได้น้อยกว่าเก่าครับการเก็บก็มีวิธีเดียวคือใช้กรรไกรตัดนะครับพอเราเก็บมาแล้วเราก็ตัดแต่คือการเก็บเนี่ย คนตัดจะต้องรู้ด้วยนะครับต้องดูกิ่งให้เป็นด้วยว่ากิ่งไหนที่ใช้ได้ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับความชำนาญของคนงานด้วย คือไม่ใช่ว่าเห็นเป็นกิ่งก็จะตัดไปหมดไม่ใช่นะครับเพราะว่าหนึ่งถ้ากิ่งอ่อนเนี่ยกิ่งจะไม่ได้ แล้วก็การแตกเนี่ยมันจะมีผลกับตัวต้นแม่ ก็คือต้องตัดให้ดูให้รู้ด้วยครับพอตัดมาเสร็จเราก็จะ ขนจากตรงนี้เข้าไปใน อาคารที่เราทำไว้เพื่อจะไปล้างไปตัดแต่งอีกการส่งใบเนี่ย ราคาย่อมดีกว่าส่งก้านแต่รายละเอียดบริหารจัดการค่อนข้างเยอะ เพราะว่าส่งก้านเนี่ยเราก็แค่ดูแต่งใบว่าสวย ใบเป็นรูเราก็ดึงทิ้งอะไรแค่นั้นเองแม่นมันก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ถ้าเกิดเราส่งเป็นใบเนี่ยหนึ่งก้านใบต้องไม่ยาวที่เขากำหนดยอดใบต้องไม่เสียโอ้เยอะครับการบริหารจัดการเยอะเลยแหละ ทุกวันนี้ผมส่งบริษัทกับขึ้นห้างครับอย่างผมขึ้นห้างเนี่ยผมส่งทุกวันครับทุกเช้าประมาณ9 โมงเนี่ยผมจะต้องเอาผักออกจากบ้านเพื่อไปวางที่ห้าง ซึ่งตอนนี้ผมวางอยู่2 สาขา แต่จริงๆแล้วเขาให้ผมวางมากกว่านั้นแต่ผมไม่มีกำลังพอ ก็เลยต้องบอกว่าอย่างนั้นก็คือถ้าเราไปส่งห้างเราจะแพ็คครับแพ็คของที่นี้คือไม่ได้แพ็คใส่ถุงนะครับแพ็คห่อใบตองใช้แพ็คห่อใบตองใช้ตอกมัด มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะแล้วก็คือจำนวนเนี่ยก็แล้วแต่ความพอใจของเราว่าวันนี้เราจะเอาไปเท่าไหร่ยังไง
คุณผู้ชมครับประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมครับและปัญหาที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของปัญหาขยะทางการเกษตรครับวันนี้ครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการจัดการขยะครับโดยเฉพาะเปลือกกล้วยครับที่นำมาแปรรูปเป็นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงครับนอกจากจะช่วยลดต้นทุนการผลิตแล้วยังสามารถช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ด้วยเราไปติดตามชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับปัญหาขยะในภาคการเกษตรครับถือเป็นปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นในสังคมไทยครับมาโดยตลอดครับแล้ววันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาร่วมเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับกับการนำขยะมาแปรรูปไปสู่ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงครับแล้ววันนี้ครับผมอยู่กับวิทยากรครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริชาติดิษฐกิจครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอยากให้อาจารย์มาเล่าเรื่องของโครงการที่อาจารย์ทำอยู่หน่อยครับ
ค่ะก็คือ เริ่มแรกเลยก็คือจากศูนย์การเรียนรู้วิชาการเกษตรในเมืองมสธ.นี่แหละค่ะก็คือเราก็มองว่าขยะเนี่ยในชุมชนต่างๆเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือขยะที่เป็นพวกพลาสติกหรืออะไรพวกนี้อันเนี้ยโอเคเราไปขายได้เนาะอาจารย์
ครับ
แยกไปขายแต่ส่วนหนึ่งที่มันขายไม่ได้ก็คือขยะอินทรีย์ใช่ไหมคะที่มีเยอะแยะมากมายเศษผักเศษผลไม้
ครับ อ่า ครับ อืม
เศษอาหารต่างๆพวกนี้เราก็มองว่าเอ้ยถ้าเอาไปทิ้ง
ครับ อืม
เนาะในที่ต่างๆเราก็จะพบว่ามันมีส่งกลิ่นเหม็นนะเป็นแหล่งสะสมโรคแมลงต่างๆใช่ไหมคะก็
อืม เชื้อโรคครับ ครับ
เป็นปัญหาต่อชุมชนก็มองว่าตอนอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็จะเจอปัญหาว่าเฮ้ยเขาไม่มีรายได้
ครับ ครับ เออ
นะคะเราก็
แต่เราก็กินข้าวทุกวัน
แต่ต้องกินทุกวันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีอะไรที่มาเสริมตรงนี้ก็คือเรื่องของการปลูกผัก
อ่า ใช่ ครับ ครับ
ต่างๆเนาะก็หาปุ๋ยยังไงก็เอาเศษอาหารมาเปลี่ยนเป็นปุ๋ยแล้วก็ไปปลูกผัก
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็เก็บผักมาบริโภค
ครับ
ลดรายจ่าย
ครับ
ส่วนหนึ่งผักที่เหลือขายหรือแจกจ่ายให้ชุมชน
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็เกิดความมั่นคงทางด้านอาหารในชุมชนใช่ไหมคะลดขยะด้วยปัญหาส่วนหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
จากตรงเนี้ย นะนอกจากตรงนี้ก็คือชุมชนเมืองสามารถทำได้แล้ว
ครับ
นะเราก็มองว่าแล้วภาคการเกษตรล่ะ
อ่า
พอเราไปลงพื้นที่อย่างพื้นที่ที่เราไปลงเนี่ยก็คือจังหวัดสมุทรสงครามก็จะเจอว่าวิสาหกิจชุมชนต่างๆเนาะเขาก็แปรรูปเหมือนสินค้าเนาะแทนที่จะขายกล้วยเป็นเครือๆอย่างเงี้ย
ครับ มันจะ ครับ ครับ อ่าครับ
นะมันก็มูลค่าต่ำ
ครับ
ใช่ไหมคะเขาก็เอามาแปรรูปมีโรงงานแปรรูปเป็น
ครับ
กล้วยผงกล้วยสารพัดกล้วยสิ่งตรงเนี้ยก็คืออันแรกก็คือเขาได้แปรรูปสินค้า
อ๋อ คือ ครับ ครับ
ได้เพิ่มมูลค่า
ครับ
ได้ช่วยชาวสวนที่ปลูกกล้วย
ครับ
นะมีรายได้
แต่
แต่
อ่า
ปัญหาที่เราเจอก็คือว่าเปลือกกล้วยแกนกล้วยพวกนี้มันเป็นขยะหมดเลย
คือ ครับ ครับ
นะแล้วจากที่เราไปดูจาก วิสาหกิจชุมชนเขาก็มีโรงงานใช่ไหมคะปรากฏว่าเขาเอาเปลือกกล้วยเนี่ยแกนพวกกล้วยต่างๆเนี่ยทิ้งไว้อยู่หลังโรงงานแล้วมันก็มีกลิ่น
ครับ ครับ อืมแปลงของเชื้อโรคเยอะด้วยใช่ไหม
เนาะ แล้วก็ พอกล้วยมันเน่ามันเปื่อยมันก็ไหลเป็นน้ำเยิ้มไปสู่ชุมชนข้างๆซึ่งเป็นบ้านเรือนต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ อืมอาจจะเป็นแหล่งน้ำอะไรอีกใช่ไหมครับ
มันก็ส่งผลกระทบนะคะเราก็เลยมองว่าเอ๊ะเราเอาอันเนี้ยมาทำประโยชน์อะไรได้
ครับ อ่า
นะก็เลย แล้วก็คุยกับทางสมาชิกวิสาหกิจชุมชนด้วยว่า
ครับ ครับ
แปรรูปกันไหมเอามาใช้ประโยชน์กันไหมเขาก็บอกอุ้ยสนใจเลยนะ
อืม อ่า คราวนี้ครับอยากถามเรื่องปุ๋ยอินทรีย์จากกล้วยนะครับว่ามันเป็นขั้นตอนทำยังไงยังไง
ค่ะ อันดับแรกเลยเราได้เปลือกได้
ครับ
แกนตัวนี้มาแล้วเนี่ย
ครับ
มันอาจจะยังเป็นชิ้นที่ค่อนข้างใหญ่ เราก็จะต้องมีเครื่องบดนะย่อยสลายหรือถ้าเรามีปริมาณน้อยๆเราก็อาจใช้มีดนี่แหละมีดกับเขียงสับย่อยมันก่อนให้เป็นชิ้นเล็กๆจากนั้นส่วนผสมที่เราจะใช้ก็คือเปลือกกล้วยเนี่ยที่เราใช้อยู่ก็ประมาณ
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะสับ ย่อยให้มันชิ้นเล็กลงอืม
70% แล้วก็ถ่านชีวภาพจากอีกวิสาหกิจชุมชนหนึ่งมาผสม
70% อ่า ครับ
แล้วก็จะมีรำข้าวเนาะ
อืม ครับ
อีก 10 นะแล้วก็มีหินฟอสเฟตอีก 10
ครับ ครับเมื่อเราเตรียมส่วนผสมครบแล้วเนี่ยมีวิธีการหมักยังไงครับ
ค่ะก็คือในส่วนของการหมักนะคะถ้าเป็นกรณีของวิสาหกิจชุมชนที่เราไปทำงานเนี่ยก็คือเราจะมีโรงปุ๋ยหมักแบบเติมอากาศไปให้นะคะก็คือก่อสร้างตรงนั้นเลยแล้วเพราะว่าปริมาณของปุ๋ยเนี่ยค่อนข้างเยอะเป็นหลายตัน
ครับ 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 อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสะดวกการทำงานเขาก็คือกองแล้วก็มีลมเป่าขึ้นมาก็จะเพิ่มอากาศ
ครับ ครับ ครับ
นะเพิ่มออกซิเจนในกองปุ๋ย
ครับ
นะก็คือเราผสมส่วนผสมก็คือสัดส่วนตามที่บอกไปเนาะ
อย่างเงี้ย70
70 10 10 10นะคะเสร็จแล้วผสมคลุกเคล้า
10 10 ครับ ครับ
ให้เข้ากันแล้วก็จะเติมพอดอ
ครับ
นะของกรม
พอละหนึ่ง
พอดอ1 ของกรมพัฒนาที่ดิน
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยแล้วก็ใช้สำหรับหมักปุ๋ยกองใช่ไหมปุ๋ยกองปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยแห้งพอเราใส่พอดอ1เนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือกากน้ำตาลหรือน้ำตาลต่างๆก็ได้จากนั้นเราก็จะมีการผสมวัสดุต่างๆแล้ว
ย่อยสลายทำจุลินทรีย์ใช่ น้ำตาลอืม ครับ
เอาพอดอละลายน้ำผสมกับกากน้ำตาลเนาะแล้วก็คนให้ละลายละลายแล้วก็เอามาราดในกองปุ๋ย
ครับ ครับ ครับ
กองวัสดุที่เราเตรียมไว้
เตรียมไว้
ใช่ผสมเสร็จแล้วก็คลุกเคล้า ให้มีความชื้นอยู่ในกองปุ๋ยด้วยนะคะให้มันชื้นๆหน่อยประมาณ
ครับ
80% อะไรเงี้ย
เปอร์เซ็นต์
นะ 80-90% เพื่อให้ปุ๋ยเนี่ยมันมีน้ำ
ครับ
แล้วก็ช่วยในการย่อยจุลินทรีย์ก็จะสามารถดึงน้ำตัวนี้เอาไปใช้ได้นะแล้วก็หมักเอาไว้อย่างเงี้ยในช่วงที่เราเอาเข้าไปในโรงปุ๋ยเนี่ยค่ะมันจะมีการเติมอากาศเป็นระยะระยะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เหมือนเป็นการกลับกองอ่ะถ้าเป็นกรณีของการทำปุ๋ยแบบ
ครับ
ทั่วไปที่เราไม่มีโรงปุ๋ยเนี่ยก็สามารถทำได้นะกองแล้วก็
ครับ ครับ
ประมาณ7วันก็มากลับกองครั้งหนึ่งเพื่อให้เติมอากาศเพื่อให้มีอากาศในกองปุ๋ย
ครับ ก็คือ ครับ ครับ ครับ
ด้วยนะแต่
ครับ
เราก็เอาไปกองไว้แล้วก็เราเช็คความชื้นด้วยนะ
อืม
ดูว่าความชื้นยังคงมีอยู่หรือเปล่าถ้ามันแห้งเนี่ย
ครับ
ย่อยสลายไม่ค่อยได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยเช็คความชื้นด้วยอันนึงก็คือเรานับวัน 45 วันใช้ได้กับอีกอันนึงเราก็คือเช็คจากกองปุ๋ยก็คือว่าเราเอามือใหญ่เข้าไปในกองปุ๋ยใช่ไหม
ครับ ครับ งานใช่ไหม ครับ ครับ
ถ้ามันยังร้อนอยู่แสดงว่ายังเกิดการทำงานของจุลินทรีย์ยังย่อยไม่สมบูรณ์
ครับ มันยังทำงานไม่เสร็จ ครับ
เราก็ยังต้องปล่อยให้เขาหมักต่อไป
อ่า
นะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือดูตัวเนื้อปุ๋ย
ครับ
นะคะว่าปุ๋ยเนี่ยมันย่อยหรือยัง
ว่าอันนี้ใช่ไหมครับ
อย่างที่เราทำจากโครงการนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงนะตามมาตรฐานของกรมพัฒนาที่ดินเหมือนกันก็จะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
ครับ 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 ครับ
นะแล้วก็ ธาตุอาหารอื่นๆนะคะแล้วก็ตัวอินทรีย์วัตถุแล้วก็ค่า
ครับ
EC
ครับ
ต่างๆค่า pH ต่างๆที่เหมาะสม
ครับ
กับที่จะเอาไปใช้ในเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชอีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะต้องเช็คอันนี้ด้วยเรื่องของโลหะหนักในตัวปุ๋ยตัวนี้
ครับ ครับ ครับ
ว่าจะต้องไม่เกินค่ามาตรฐานนะเพราะว่า
อ่า
โลหะหนักส่วนหนึ่งถ้าเราใส่ลงไปในดินแล้วเนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือสะสมในดินส่วนหนึ่งคือพืชดูดไปใช้ซึ่งเราเก็บพืชมากิน
ครับ อ่า ก็มาทานอีกใช่ไหมอ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระวังตรงนี้ก็เลยต้องส่งตรวจ
ครับ ครับอืม
นะแล้วก็วิเคราะห์ค่า
ครับ
ถ้าสนใจเนาะสูตรตัวนี้สามารถปรับได้นะคะไม่ฟิกว่าจะต้องเป็นเปลือกกล้วยหรือว่าจะต้องใส่ถ่านชีวภาพเสมอไปนะคะเราก็ปรับเปลี่ยนตามวัสดุที่เรามีในครัวเรือนหรือในบ้านเราได้นะคะ
คุณผู้ชมทางบ้านครับถ้าใครสนใจที่จะนำขยะมูลฝอยมาแปรรูปครับก็สามารถติดต่อได้ครับเข้ามาที่ศูนย์วิชาการการเรียนรู้เกษตรในเมืองมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ คุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับช่วงสุขใจที่พอเพียงครับผมจะพาคุณผู้ชมไปกันที่ฟาร์มลุงเคราครับไปร่วมพูดคุยกับเกษตรกรที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมและการดำเนินชีวิตครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ
ศาสตร์พระราชาเป็นองค์ประกอบที่ไม่เห็นกับประโยชน์ส่วนตนเนาะ ศาสตร์อื่นๆนะคะก็จะยึดตนเองเป็นที่ตั้งนะ แล้วก็จะอิงกับตนเองเป็นที่ตั้งว่าทำทางเขาว่าดีที่สุด ศาสตร์พระราชาเป็นศาสตร์ที่ให้มุ่งเห็นถึงความพอเพียงแล้วก็มุ่งเห็นถึง ความเป็นจริงที่มันเป็นไปได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือแบบเป็นไปได้อย่างที่เราเป็นได้นะถ้าเรามีทุนเราจะทำมากกว่านี้ก็ทำได้ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะ ศาสตร์พระราชาที่เรามาน้อมนำเนี่ยมันทำให้เรามีตัวตนที่เป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่อยู่ได้อย่างมีความสุขแล้วก็อยู่ได้ด้วยแบบ เขาเรียกว่าด้วยศักยภาพณปัจจุบันคืออะไรถามว่าก็คือเราไม่ได้ติดขัดอะไร การนำศาสตร์พระราชามาใช้เนี่ย มันมีความหมายยิ่งกว่าสิ่งใดมันมีความหมายมากๆเลยนะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่า คนทั่วไปหรือคนทุกคนจะมองเห็นสิ่งนั้นไหมเพราะว่าศาสตร์พระราชาเนี่ย มันไม่ใช่แค่อะไรความพอเพียงนะคะแต่มันเป็นการดำรงชีวิตที่พึงเป็นได้อะที่เป็นคนดีอะพี่ถ้ามีคนแบบนี้เยอะๆมันจะไม่มีคนเอารัดเอาเปรียบกันนะเพราะพอมันไม่มีคนเอารัดเอาเปรียบกันอะคือคนมันจะไม่เห็นกับประโยชน์คนอื่นมาแต่มันจะให้และแบ่งปันกันไง มันจะไม่เห็นกับให้มาเพื่อประโยชน์ใหญ่กว่าไงถ้าคนเป็นคนแบบนี้จริงๆจะไม่ได้เกี่ยวกับการที่ว่าแบบคุณอยู่อาชีพไหนด้วยซ้ำไปทุกอาชีพทำได้หมด หนูให้ความสำคัญกับการให้และแบ่งปันนะเพราะว่ากฎแรงดึงดูดคือยิ่งให้ทุกมันจะยิ่งย้อนกลับมาหาเราเองอ่ะอันนี้ก็คือแบบเป็นหนึ่งความดีที่เราทำเพื่อพ่อหลวงอ่ะต้องบอกว่าในเรื่องของผักที่มาที่นี่ค่ะ เราได้วิทยาฐานะครูภูมิปัญญาไทยด้านผักเลยนะคะใช้ชื่อว่าผักคนเสนอเราเนี่ยไม่ใช่กระทรวงเกษตรนะคะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมเพราะเห็นในความดีที่เราถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องเหล่านี้ขึ้นไปอะค่ะมันก็เลยเกี่ยวเนื่องกันการถ่ายทอดที่จะให้คนเข้าใจและก็นำไปปฏิบัติและทำได้เป็นอย่างไรเราจึงค่อนข้างถ่ายทอดได้เป็นระบบให้เป็นเขาเรียกว่าพอมาฟังแล้วอ๋อทำแบบนี้แบบนี้มันจะไม่ใช่แบบว่าทำแล้วรวยอย่างเดียวเราจะพยายามเบรกให้รู้เลยว่า ลงทุนมากมันก็หมดมากนะ <laughs> นะแต่ว่าถ้าคนที่อื่นๆคือแบบอ๋อลงทุนเยอะเท่านี้เท่านี้เราพยายามจะเนื่องในความที่มันเกี่ยวเนื่องกับหลักเศรษฐศาสตร์เข้ามาด้วยมันก็เลยแบบว่าจะมีวิธีคิดว่ามันเป็นได้แบบนี้แบบนี้แต่ว่าค่อยๆเดิน step ไปมันมี step ที่โดดสูงได้แต่ทุนต้องหนาแต่เราทุนไม่หนาถ้าทุนไม่หนาดอกเบี้ยไม่สู้เราไปของเราแบบนี้มันจะแบบยิ้มสบายเลยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราทำคอร์สอบรมการเลี้ยงไส้เดือนนะคะ เราทำมาตั้งแต่ปี52 ปลายปี 53 จนมาถึงทุกวันนี้เราก็คอร์สอบรมที่ฟาร์มอะค่ะก็จะเหลือแค่เดือนละครั้งที่เราจัดตอนนี้ก็คือทุกอย่างไปอยู่ในระบบออนไลน์ทั้งหมดดังนั้นการสอนของที่ฟาร์มอะค่ะมันก็จะไปอยู่ในระบบของออนไลน์หมดแล้วก็จะมีเพจนะคะเป็นเว็บไซต์อะค่ะชื่อว่าเว็บไซต์ของ iWisdom อะค่ะซึ่งก็จะสอนเรื่องเกษตรในนั้นหลากหลายเยอะๆมากๆที่เราทำเป็นระบบออนไลน์เราต้องคุยกันว่าคนที่อยากรู้เราอยากฟังเราคือคนที่เชื่อมั่นเราแล้วก็พร้อมที่จะ คือเห็นคุณค่าเราดีกว่าเราใช้คำนี้นะคือเห็นคุณค่าเราก็ได้เรียนกับเรานี่คือแบบช่องทางที่มันเดินมาจากการเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็ทำเป็นอาชีพเราก็มาวันนี้คือเราก็ค่อนข้างที่สนับสนุนไปหลายโรงเรียนแล้วที่เรา สนับสนุนไปให้ค่ะถ้าเราในละแวกนี้ที่เราตั้งศูนย์ให้นะคะก็มีโรงเรียนวัดคลองเจ้าโรงเรียนไซน้อย โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบนะคะแล้วก็อันนี้คือที่เราสร้างให้ที่เรามอบให้หมดเลยนะคะก็คือแบบมีทั้ง ทุกครบอะค่ะมีไส้เดือนมีชั้นเลี้ยงมีเครื่องร่อนเครื่องขยแย่ค่ะราคาแพงนะคะเดี๋ยวนี้ขายกัน 20,000 กว่าบาทอันนี้คือแบบตั้งใจให้ก็ให้ไปให้เด็กๆได้เรียนรู้ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเปรียบเสมือนหลักในการดำเนินชีวิตครับให้คุณผู้ชมอยู่อย่างพอดีพอเพียงและมีภูมิคุ้มกันครับและที่สำคัญครับคุณผู้ชมต้องมีความรู้คู่กับคุณธรรมครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการค่าแผ่นดินในสัปดาห์นี้ครับอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ